เฮ้ย มีโปร2แถม1นี่ <laughs> สั่งดีกว่า
<coughs> เป็นไงบ้างจ๊ะว่าที่เจ้าสาวใกล้ถึงวันแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ช่วงนี้ฉันลงคอร์สเจ้าสาวหนักมากเลยนะ
แล้วนี่แกตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
ตัดสินใจดีแล้วสิ ทำไมแกถามแบบนั้นอ่ะ
ก็ฉันเป็นห่วงแกอ่ะ
มีคนงอแงไม่อยากให้เพื่อนแต่งงานใช่ไหม
ไม่ใช่สักหน่อยถ้าแกแต่งงานกับคนดีๆอ่ะฉันก็ยินดีด้วยไม่คิดจะทักท้วงอะไรหรอก
แต่เรื่องนั้นมันนานมากแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยไอก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วด้วย
ก็ดีแล้วฉันคงคิดมากไปเองแหละ
แหม เพื่อนฉันเนี่ยน่ารักจริงๆเลย
แต่ไม่ว่ายังไงถึงแกจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วฉันก็ยังเป็นเพื่อนแกเสมอนะ
ขอบคุณมากนะ แล้วเมื่อไหร่เพื่อนฉันคนนี้จะมีแฟนบ้างนะ
ไม่เอาอ่ะฉันขออยู่เป็นโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่นดีกว่า
ฮันแน่ ฉันว่าแกรอใครบางคนมากกว่า
สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอเลย คิดถึงจัง
คิดถึงเป็นคนเดียวเหรอ อีฟคิดถึงมากกว่าอีก
อือหือ น่ารักจัง
ไอ้อย่าเล่นหูเล่นตากับผู้หญิงไปทั่วดิวะ ถ้าหนุกจับได้ขึ้นมา งานแต่งแกล่มแน่
ก็แค่ขำๆอ่ะ แกจริงจังอะไรเนี่ย
แต่ถ้าครั้งนี้แกโดนจับได้อ่ะ ฉันไม่ช่วยแกแล้วนะ
เฮ้ย อะไรวะเพื่อน แกเคยช่วยฉันแล้วอ่ะ ก็ช่วยไปตลอดอยู่วะ
แล้วแกไม่คิดจะปรับปรุงตัวบ้างหรือไง แกจะแต่งงานอยู่แล้วนะ
ฉันพยายามแล้ว จะทำยังไงได้วะ ฉันอยู่เฉยๆก็มีสาวๆเข้ามาหา
ฉันละเบื่อพ่อคนหล่อ
เอาหน้า มุกเดิมๆก็ใช้ได้อยู่ดี นุกเชื่อใจแกมากกว่าฉันอีก แกพูดอะไรนุกก็เชื่อ งั้นฉันไปก่อนนะ
มีของดีอยู่กับตัว ทำเป็นไม่เห็นค่านะไอ้
นุกจ๋า เป็นไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ แล้วนี่ไอทำงานเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จเลย แต่ไอ้อยากคุยกับว่าที่เจ้าสาวของไอ้ก่อนอะ
แรกจะอ้วก
จะอ้วกทำไมอะท้องเหรอ
ท้องบ้านแกสิแฟนฉันยังไม่มีเลยจะท้องได้ไง
เอ้าจะไปรู้เหรอเห็นตัวติดอยู่แต่กับปอนกับนุกพ่อของเด็กอาจจะเป็นไอปอนก็ได้มั้ง
พูดจาอะไรน่าเกลียดไอ้
นั่นสิพูดจาหน้าให้นุกหาเจ้าบ่าวใหม่มาก
อย่านะเว้ยคนนี้ว่าที่ภรรยาฉันล็อกแล้วห้ามเปลี่ยนใจนะคะ
แต่ฉันว่าหาใหม่ก็ดีนะอุ้ม ล้อเล่นน่ะ เออ อุ้ม วันนี้ฉันลืมบอกไปอะว่าฉันกับไอซ์ว่าจะจัดปาร์ตี้สละโสด แกอย่าลืมไปด้วยนะปอนด้วย แหม พยักหน้าพร้อมกันเลยเนาะ
ก็แกชวนฉันกับปอนพร้อมกันอ่ะยังไงก็ต้องเพกหน้าพร้อมกันอยู่แล้วปะ
เห็นไหมไอ้บอกแล้วว่าสองคนนี้น่าจะคบกันเห็นใจตรงกันตลอด
ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
เอามาชน
หมดแก้ว
จัดไป
ไอซ์วันนี้ไอซ์อย่ากินเยอะนะ เพราะนุกจะเมา
ไม่ได้นะนุกยิ่งคออ่อนอยู่
เฮ้ย พูดใหม่ดิ ว่าใครคออ่อนวะ
เฮ้ย แค่ไม่กี่แก้วก็ไปซะแล้ว
ไหวไหมเนี่ยนุก
ไหวอยู่แล้วสิ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าว อีฟ
ยินดีด้วยนะนุก ไอซ์
ชนชนชน เย้ อีฟมานั่งด้วยกันก่อนสิ
อ๋อไม่เป็นไร พอดีเรามากับเพื่อนอะงั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
นุกเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ปอนฝากดูนุกด้วย
ไอ้นุกเมาอยู่นะ
เออฉันเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ปอนว่าใครเมาอ่ะ ไม่มีไม่มี
โอ้ยแกนั่นแหละเมายายนุกไอรีบไปรีบมานะ อืม
เฮ้ย
โอ้ย ทำไมไอหายไปนานจังอะ นุกแกไหวไหมเนี่ย ไหวบ้าอะไรล่ะลุกมาพูดกับฉันดีๆยังไม่ได้เลย ปอนแกโทรตามไอซ์ดิบอกว่าพานุกกลับบ้านแล้วมันเมา
เอ๊ะ โอ้โห เนี่ยนะไม่เมางั้นเดี๋ยวฉันพานุกกลับบ้านก่อนนะ
กลับกันดีๆอ่ะดูแลนุกด้วยนะ
ไปนุกกลับบ้าน
กลับดีๆนะนุก มาปอน โอ้ย กลับกันเถอะ
อุ้ยไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวฉันไม่ส่ง
อ๋อไม่เป็นไร กลับเองได้น่ะ
จะกลับได้ยังไงเดินยังเซอยู่เลย
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันกลับเอง
ทำไมถึงไม่ให้ฉันไปส่งกลัวอะไรไหนบอกมาดิ
ก็ฉันไม่อยากรู้สึกไปมากกว่านี้เลิกทำตัวเป็นผู้ชายที่แสนดีสักทีได้ปะ ถ้าเป็นแฟนให้ไม่ได้อะก็อย่ามาเป็นห่วงดิคนที่แอบชอบมันเจ็บนะเว้ย
นี่แกแอบชอบฉันเหรอ
เออ
คือฉันขอโทษนะ ฉัน ไม่ได้ชอบแกแบบนั้นน่ะ
รู้แล้วไม่ต้องบอกเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาทำดีไม่ต้องมาเป็นห่วงทั้งๆที่ไม่ได้คิดอะไรอ่ะคนที่แอบชอบมันคิดไปเองเจ็บนะเว้ย
นก แล้วอุ้มอ่ะ
อุ้มมันลาป่วยอ่ะตอนเย็นนุกว่าจะไปดูมันอยู่ปอนไปด้วยกันสิ
อ้าวแล้วไอ้ไอ้อ่ะ
ไอว่าจะไปปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนๆสมัยมัธยมอ่ะ
อ๋อโอเค แล้วเมื่อคืนนุกเป็นไงบ้าง
โอ้โห อ้วกหมดเลยตอนนี้ยังแฮงอยู่เลยเนี่ย
อืมกินสิจะได้ดีขึ้น
ปอนนี่ดูแลดีจังเลยเนาะถ้าผู้หญิงคนไหนได้ปอนไปเป็นแฟนต้องโชคดีมากแน่ๆเลย
บ้า
ไม่ต้องมาเขินเลยยังไงอ่ะนุกก็ไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนได้ปอนเป็นแฟนหรอกนอกจากเพื่อนนุกเท่านั้น ว่าไงจ๊ะคนป่วย
นุก
ฉันพาคนที่ทำให้หายป่วยได้มาเยี่ยมด้วยนะ
เป็นไงบ้างอุ้ม
ดีขึ้นแล้วแหละมานั่งกันก่อนสิ แล้วทำไมมากันสองคนอ่ะไอซ์ไปไหนหรอ
ไอไปปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนเก่าอ่ะแต่ฉันไม่ค่อยรู้จักก็เลยชวนปอนมาเยี่ยมแกดีกว่าแกจะได้หายเร็วๆด้วยไง
เป็นอะไรเนี่ยนุก
นี่ ปอนรู้เรื่องอยู่แล้วเหรอ ไอซ์ทำแบบนี้นานแค่ไหนแล้ว
คือ
หรือว่าปอนไม่ได้คิดว่าหนูเป็นเพื่อนเลยปล่อยให้หนูโง่มาตลอด
ใจเย็นๆนะนุกปอนแค่ไม่อยากให้หนูไม่สบายใจอ่ะ
เล่ามาให้หมด
พี่ไอซ์
เฮ้ยปอนเดี๋ยวฉันมานะ
จะไปไหนนุกกับอุ้มจะมาแล้วนะเว้ย
เออน่าฉันจะไปเคลียร์น้องเขาแป๊บนึง
แต่ถ้านุกรู้
ถ้าแกไม่พูดฉันไม่พูดนุกจะรู้ได้ไงจริงไหม เออน่าเดี๋ยวฉันมาแป๊บเดียวถ้านุกมาบอกฉันด้วยนะ
ไอ้ไอ้นะไอ้ไอ้หาเรื่องแล้วไง อุ้ย นุก
ทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ก็ตกใจที่นุกแกล้งอะดิ
แหมขวัญอ่อนจริงๆ
แล้วเมื่อกี้ปอนบ่นอะไรคนเดียวหาเรื่องหาเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเนื้อหาที่ครูเขาสอนอะเนื้อเรื่องอะไรไม่รู้ว่าปอมไม่ค่อยเข้าใจอะ
อ้าวแล้วรู้เรื่องไหมอ่ะเอาเลคเชอร์เราไปอ่านปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราเข้าใจแล้วอะขอบคุณมากนะอุ้ม
แหมทีกับปอนแล้วให้ยืมเลคเชอร์ทีฉันนะกว่าจะขอแกได้แกไม่เคยให้เลย
ก็แกมัวแต่เล่นไม่ตั้งใจเรียนเองนี่ แล้วแฟนแกไปไหนจ๊ะ
เออไอซ์ไปไหนอะปอน
เออไอ้มันไป
ท่าทางมีพิรุษนะ
เปล่าไม่มีคือ ไอ้มันไป
เอ้านุกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่มันหมายความว่าอะไร
เออไออธิบายได้นะนุก
ไม่ต้องอธิบายเลยทั้งนั้นแหละแค่รูปเนี้ยมันก็ชัดมากพอแล้วเราเลิกกันเถอะไอซ์
เออนุก
ถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆทำไมนุ่นมันถึงส่งรูปแบบนี้ให้นุก
ไอก็ไม่รู้อ่ะนุกมันบอกชอบไอแต่ไอปฏิเสธไปหลายรอบแล้วนะไม่เชื่อก็ถามไอปอนได้
จริงเหรอปอน
จริงนุกน้องมันพยายามเข้าหาไอ้หลายรอบแล้วอะแต่ไอ้มันไม่เล่นด้วย
นี่ อาจจะแต่งงานแล้วจริงๆเหรอ แล้วเขาอะ
ถึงจะแต่งงานแต่เราก็ยังนัดเจอกันได้นี่
แต่ว่า เขาอยากเป็นตัวจริงของไอซ์อะ
อีฟเราตกลงกันแล้วนี่
ก็ได้ ต้องมาหาบ่อยๆนะ
ได้สิ
เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยปอนโกหกหนูได้ยังไง
ปอนขอโทษ คือ
ไม่คิดว่าปอนจะทำแบบเนี้ยเสียแรงที่นุกไว้ใจว่ะ ทำไมปอนไม่บอกนุกอ่ะทำไมทำไมทำไม
ใครมันจะอยากเห็นคนที่ชอบเสียใจวะ คนที่ปอนชอบอ่ะก็คือนุกไง
แต่เราคงชอบปอนไม่ได้อ่ะ หวังว่าปอนจะเข้าใจนะ
ไปนุกกลับบ้านกัน มีอะไรหรือเปล่านุก
เราเลิกกันเถอะไอซ์
นี่มันเรื่องอะไรกันอะมาบอกเลิกไอ้ทำไม
นุกรู้เรื่องหมดแล้วนะ ว่าไอไม่เคยซื่อสัตย์กับนุกเลย
นุกรู้อะไรมา ไอ้ปอนแกเล่าอะไรให้นุกฟังแกฟ้องนุกใช่ไหม
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับปอนเลยนะไอซ์คนของไอซ์ต่างหากที่อยากมีตัวตนอะ
นุก ไอ้ขอโทษแกแค่ขำๆอ่ะ
แล้วถ้าเกิดนุกไปถ่ายรูปกับผู้ชายคนอื่นแบบนี้บ้างไอซ์จะโอเคปะ
แต่เรากำลังจะแต่งงานกันถ้าพ่อแม่รู้มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะนุก
จะเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ช่างแต่ถ้าต้องแต่งงานกับผู้ชายไม่รู้จักพอแล้วนุกต้องเสียใจอ่ะนุกก็ไม่เอาอ่ะไอซ์
ไอ้ขอโทษ
ไอซ์กลับไปเถอะเราไม่ต้องมายุ่งกับนุกอีก
นุก
ไป ฉันบอกให้ออกไปไง
สะใจแล้วใช่ไหมนุกที่ทำให้ชีวิตไอ้ต้องมาพังแบบเนี้ย
ไอซ์ทำตัวเองต่างหากนุกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อีกอย่างเราเลิกกันไปแล้วด้วย
แต่ไอ้ไม่เลิก
ไอ้นุกเจ็บ
แกไม่ต้องมายุ่งเลยปอน เป็นเพราะแกนั่นแหละที่ขี้ฟ้องทำให้ฉันต้องเลิกกับนุกอ่ะ
ฉันไม่ได้ฟ้องนะเว้ย
เชื่อก็โง่แล้วฉันรู้ว่าแกแอบชอบแฟนฉันมาตลอด รอจังหวะนี้อยู่อะดิ
ไม่ใช่ นุกไม่ได้เหมือนไอซ์นะที่เวลาอยู่ใกล้ใครแล้วจะชอบเขามั่วไปหมดอะ
นุกพูดแรงเกินไปแล้วนะ
ที่นุกพูดอะเรื่องจริงเท่านั้นแหละผู้ชายอย่างแกไม่เหมาะเพื่อนฉันหรอกแล้วก็เลิกไปยุ่งกับเพื่อนฉันได้แล้ว
แกนั่นแหละที่อยากมายุ่ง
ไอ้แกจะพานเกินไปแล้วนะ
แกอะคิดมาแทนที่ฉันตลอดเลยอะดิ
มันไม่ได้เป็นแบบที่แกพูดสักนิด ฉันพยายามเตือนแกตลอด มันก็มีแต่แกแหละที่ชอบมายุ่งกับผู้หญิงคนอื่น
นี่ไอ้ปอน
หยุดนะไอซ์ ทุกอย่างอะไอซ์ทำตัวเองทั้งนั้นเลิกพานคนอื่นแล้วออกไปได้แล้วไป
เออแล้วนุกจะเสียใจที่ไม่ให้โอกาสไอ้
ขอบคุณพวกแกทั้งคู่มากนะ ที่คอยปลอบฉันอะ
ไม่เป็นไรฉันเพื่อนแกนะแล้วก็ที่เคยบอกว่าอยู่ข้างๆอ่ะก็คืออยู่ข้างๆจริงๆ
แกสองคน ดีกับฉันจริงๆ แต่ คนดีๆก็ต้องคู่ควรกับคนดีๆนะ
อืมหยุดเลย จะมาเป็นแม่สื่อให้คนอื่นแต่ตัวเองยังไม่รอดเลยนะ
ไม่ต้องมาเชียร์พวกฉันของแบบนี้มันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า พวกเราก็อยู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้นี่แหละความรักไม่ได้มีแค่ในรูปแบบแฟนแบบเพื่อนก็มี
ใช่ ปอนเห็นด้วยกับความคิดอุ้มนะ
จะคอยดูจ้ะ
ดูตัวเองก่อนเถอะ